วิธีแก้ไขกรณี IG ของเราไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้ ไม่ว่าคุณจะใช้ระบบปฏิบัติการ ios หรือว่า Android สามารถรับชมคลิปนี้ได้เลยค่ะ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะพาทุกท่านมาดูวิธีการแก้ปัญหาที่ว่า IG ของเราเนี่ยเปลี่ยนชื่อไม่ได้นะคะ เวลาที่เราจะกดแตะไปที่คำว่าเปลี่ยนชื่อเนี่ยเขาก็จะพาเราเด้งออกจากการเปลี่ยนชื่อนะ ซึ่งสำหรับใครที่เป็นแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแก้ปัญหากันค่ะ อันดับแรกนะคะทุกคนให้เราเนี่ยเข้ามาที่ IG จากนั้นให้เราไปที่มุมบนด้านล่างค่ะ ด้านล่างนะคะ ขวามือเลย และกดไปที่ขีด3ขีด มุมบนขวามือค่ะ ส่วนใครที่ใช้ ios นะคะ ก็จะมีหน้าตาที่คล้ายๆกันนะทุกคน ทีนี้พอเราได้หน้าตาแบบนี้แล้ว ให้ท่านผู้ชมกดแตะไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว เหมือนกันเลยนะคะ ทั้ง Android และก็ ios นะ จากนั้นกดไปที่ศูนย์บัญชีค่ะ หาคำว่าศูนย์บัญชีแล้วกดแตะเข้าไปหนึ่งที่ จากนั้นกดไปที่โปรไฟล์ กดไปที่โปรไฟล์ และกดไปที่ตัวนี้ค่ะ พอเราได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนกดแตะไปที่โปรไฟล์ของเราที่ขึ้นสัญลักษณ์ Facebook กดแตะไปที่โปรไฟล์ของเราที่ขึ้นสัญลักษณ์ Facebook พอเรากดแตะเข้ามาทุกคนจะเห็นนะคะว่าตอนนี้ ตัวเครื่องหมายสัญลักษณ์ สีฟ้าๆวงกลมเนี่ยเปิดอยู่ ซิงค์ข้อมูลเนี่ยเปิดอยู่ให้เรากดปิดค่ะ กดปิด และก็กดหยุดซิงค์พอเราปิดเรียบร้อยนะคะ ทุกคนให้เรากดย้อนออกและทำการเปลี่ยนชื่อ IG ของเราได้เลยค่ะ ไปที่แก้ไขโปรไฟล์ กดแตะเข้าไปเห็นไหมคะ ทีนี้เรากดแตะเข้ามาเราก็สามารถลบชื่อเดิมแล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่ได้เลย ไม่เหมือนตอนแรกที่เรากดแตะแล้วเขาจะพาเราเด้งออก หรือไม่ก็กดแตะแล้วเปลี่ยนไม่ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ